สรุปทัวร์นาเมนต์นะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปทัวร์นาเมนต์ให้เพื่อนได้ฟังกัน
Okay.
ก็มันยังทันอยู่ไหมแล้วก็เล่นเนี่ยมันจะได้ของรางวัลอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปชมในคลิปนี้กันนะครับซึ่งของรางวัลทัวร์นาเมนต์นะครับที่ผมลงคลิปนี้เนาะมันจะเหลือเวลา3วันนะครับให้เพื่อนๆได้เล่นกันของรางวัลนะครับมันก็จะมีตั้งแต่20แต้ม50แต้ม100แต้มแล้วก็200แต้ม300แต้ม400แต้ม500แต้มแล้วก็700แต้มครับจริงๆเนี่ยมันจะมีจนถึง 1,800 แต้มเลยผมเนี่ยจะขอพูดถึงแค่700แต้มก็พอเนาะ700แต้มมาดีไงเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงของทางด้านการแลกของรางวัลในขั้นตอนต่อไปเนาะซึ่งตอนนี้ครับผมเป็นร้อนในนะอาจจะพูดลำบากนิดนึงครับ700แต้มเนี่ยมันจะได้ของรางวัลตามนี้เลยเพื่อนเป็นการ์ด S ครับซึ่งการ์ด S ตรงเนี้ยมันจะไปแลกกล่องสุ่ม costume ได้เพื่อนอ่ะเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นตั้งแต่ตอนที่ผมลงคลิปนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆเล่นมา700แต้มแล้วเพื่อนๆรออีก3วันเนี่ยมัน reset เพื่อนๆสามารถมาเล่นใหม่ได้และเพื่อนๆจะได้ทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ที่4ใบครับ ส่วนอัตราการได้ของทางด้านแต้มเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นในภาพโชว์เพื่อนไปเนาะอ่ะภาพก็ประมาณนี้ครับซึ่ง รางวัลถ้วยทัวร์นาเมนต์นะครับซึ่งรอบ creator นะครับมันก็จะอยู่ที่ตามนี้เลยถ้าเราเล่นชนะเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะมันจะอยู่ที่3แต้มเพื่อนแต่มันปรับใหม่นะครับเป็นได้18แต้มถ้าเราแพ้นะครับเราจะได้เพิ่มจาก1แต้มถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเป็น9แต้มครับต่อมาครับเป็นรอบ semi-final นะครับ ถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้จาก7แต้มเนี่ยเป็น24เพื่อนอ่ะปรับใหม่เป็น24เนาะแล้วก็ถ้าแพ้นะครับจาก3แต้มเนี่ยจะเป็น12ครับ ต่อมาครับก็จะเป็นรอบ final นะครับหรือว่ารอบสุดท้ายเนาะถ้าเราชนะเนี่ยจาก15จะเป็น30ครับจะแพ้จาก7จะเป็น15ครับซึ่งมันเพิ่มแต้มมาถึง2เท่าเลยเพื่อนเราเก็บแต้มได้ง่ายมากๆเนาะถ้าแบบเพื่อนๆเล่นชนะนะครับก็จากที่ผมคำนวณนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นชนะเนี่ยทั้งหมดนะ30ตาเนาะเล่นแบบ3ตาเนี่ย3รอบเนี่ยไม่แพ้เลยจนถึงแบบ10รอบนะครับเพื่อนๆจะได้แต้มพอดีเลยอ่ะส่วนใครที่แบบไม่ว่านะครับเล่นแบบปล่อยบอทได้ไหมก็ปล่อยบอทให้มันเล่นเองได้นะมันก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณที่
Okay.
70-80 ตาครับเพื่อนๆก็ไปซื้อไป cover แล้วทีเนี้ยเพื่อนๆมาเล่น แล้วเพื่อนๆน่ะจะได้ของรางวัลนะครับอ่ะมาดูของท่านเรื่องของรางวัลกันบ้างครับ ซึ่งของรางวัลทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมก็เล่นมาได้4ใบเนาะจริงๆอ่ะผมเพิ่งมาเล่นนะครับก็เลยคิดว่าไม่ทันแล้วแต่พอมาคำนวณปุ๊บเอ้ยผมทันอยู่นี่หว่าตอนนี้ผมมี4ใบใช่ไหมแล้วผมไปรับของรางวัลมาผมก็เลยมี6ใบและผมอ่ะรออีก3วันแล้วผมเล่นนะครับผมก็จะมี8ใบพอดีผมจะได้เป็นกล่องเลือกอัญมณี costume เนาะ ส่วนถ้าใครนะครับที่เล่นตั้งแต่ตอนที่ผมลงคลิปนี้ไปเพื่อนๆจะได้4ใบครับซึ่ง4ใบเนี่ยเพื่อนๆจะได้เป็นกล่องสุ่ม costume ตรงนี้เลย ซึ่งในกล่อง costume เนี่ยมันก็จะมีตัวละครตั้งแต่แบบที่เล่นไม่ได้แล้วจนถึงตัวละคร top เลยนะครับอย่างเช่นซีริอุสออร่าอย่างเงี้ยถ้าตัวละครที่เล่นไม่ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเพทิสเคนอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เอ็กเนธาเนาะถ้าถามว่ามาเล่นได้ไหมผมก็ตอบไปเลยว่ามันเล่นได้เนาะแต่มันก็อาจจะเล่นสู้ตัวละครสมัยใหม่ไม่ได้เนาะ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นพวกเฟรมพื้นหลังเนาะเป็นกรอบภาพละอันนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เนาะสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นอัญมณี costume นะครับผมก็สรุปสั้นๆง่ายๆในคลิปนี้นะหวังว่าคงจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไปเล่นกัน ใครที่แบบว่าเล่นไม่เก่งหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะได้ของรางวัลพวกนี้ไปแน่นอน 100% นะครับเพียงแค่เพื่อนๆไปเล่น <laughs> หรือว่าเพื่อนๆจะปล่อยให้มันเล่นเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลาไปด้วยการรีแสงเนาะส่วนการ์ดตาประทับทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะอยู่ในช่องอีเวนต์นะครับเพื่อนๆอ่ะเผื่อใครที่หาไม่เจอเนาะมันจะอยู่ในช่องตรงนี้นะครับอย่าลืมมารับละกันเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปรีแสงให้เพื่อนได้ดูกันด้วยปิดท้ายกันนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะแสงที่ผมรีเนี่ยได้มาจากทัวร์นาเมนต์เท่านั้นนะครับบอกได้เลยว่าเป็นแสงที่เทียบกับแสงเติมได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะมีแบบพวกออฟเนี่ยเห็นไหมเป็นป้องกันคอยเบิลถ้าเราใส่นี้ไปเนี่ยเพื่อนเห็นไหมมันจะเป็นออฟ S บวกเลยครับมันจะมีออฟทุกอย่างที่เรา ต้องการเลยแต่มันจะสุ่มเอานะเพื่อนว่าเราจะได้หรือเปล่าตัวอัตราการสุ่มนะครับผมไม่มั่นใจว่ามันมีอยู่หรือเปล่าเนาะแต่ผมกดให้ดูนะครับ ก็ ตรงนี้ โอเคแสดงว่ามันน่าจะออกแล้วนะครับ ถ้าพอทั้งคลิปนี้ลาไปด้วยการรี S อันนี้ละกันเนาะ เป็น S บวกนะครับเพื่อนๆอ่ะแล้วก็มีแสง S ไหมไม่มีครับมีแต่แสง S บวกเนาะถ้าพอทั้งคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันวันนี้ผมไม่มีไลฟ์เนาะเดี๋ยวน่าจะมีทีนึงคือวันอาทิตย์นะครับมาลงลีกแล้วก็เดี๋ยวจะลงทัวร์นาเมนต์ต่อส่วนถ้าใครนะครับที่ยังไม่เล่นก็อย่าลืมไปเล่นแล้วกันเนาะอย่างที่ผมพูดนะครับถ้าเพื่อนเล่นแบบ3รอบ10ครั้งเนี่ยแบบไม่แพ้เลยเพื่อนๆก็จะได้แต้มตามที่ผมบอกเนาะก็คือได้แต้มครบแล้วก็ได้แต้มไวนะครับแต่ก็อย่างว่าน่ะมันก็มีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกตินะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยของท่านตรงนี้นะฮะส่วนถ้าใครที่แพ้นะครับก็ 70-80 ตาเนาะมันก็จะ ได้รางวัลชัวร์นะครับผมได้เป็นอะไรนะอ๋อพื้นที่หิมะนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายครับผม